พันธุ์เลย
กระทิง
ตัวแรกนี่เป็นเพศเมียนะครับชื่อน้องกอย่าครับตัวที่สองนี่ตัวผู้นะชื่อฮอนนะฮะทั้งคู่นี้มาจากแอฟริกาใต้และมาโตที่ไนท์ซาฟารี
เอ้ย แรด
น้ำหนักโดยเฉลี่ยของแรดขาวที่ตัวเต็มที่ประมาณสามตันนะฮะ
เคยได้ยินว่ากระทิง
สังเกตจะมีสองนอครับนอแรกยาวกว่าด้านหลังครับนอแรดไม่ใช่กระดูกนะมันคือเคราตินไฟเบอร์ครับโครงสร้างของนอแรดโครงสร้างของนอแรดจะเหมือนกับเล็บมือของมนุษย์เลยครับหักและงอกได้นั่นเอง
กระทิงเลยมาแล้วลูก
ซึ่งในสมัยก่อนจะมีนายพรานเขาจะนิยมล่านะครับแอบล่าเอาไปขายกันในตลาดมืดครับ
แม่ต่อไปเสือใช่ไหม
ขายกิโลกรัมละประมาณเกือบหนึ่งล้านบาทได้เลยฮะเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายครับ
สิงโตหรือว่าเสือ
ปัจจุบันใกล้จะสูญพันธุ์จากธรรมชาติแล้วด้วยนะสำหรับประชากรของแรดขาวฮะเกตครับจะมีปากเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสามารถแทะเล็มหญ้าที่ติดพื้นแบบนี้ได้ สายพันธุ์อื่นจะมีปากเป็นรูปสามเหลี่ยมครับสามารถไม่สามารถแทะเล็มหญ้าที่ติดพื้นได้แบบนี้ครับ ในช่วงกลางวันอากาศร้อนจะลงไปนอนแช่โคลนกันด้วยนะฮะ
ให้ไก่ข้ามถนน
ผิวหนังก็จะมีสีออกอมเทานะไม่ได้ขาวเหมือนชื่อ